Tmillionaire ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่ง และเราก็ยังอยู่กันในเกม Digimon Master Online นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 1 สิ่งที่เกมเก็บเวลทุกๆเกมจะต้องมีรวมถึงเกม Digimon Master Online ก็เช่นเดียวกันครับผม ซึ่งเกมเก็บเวลถ้าเกิดว่าเรามีการเล่นกับผู้เล่นอื่น หรือเล่นมากกว่า 1 คนนะครับ เราก็จะต้องมีการเชิญชวน ปาร์ตี้นะครับ ให้ผู้เล่นอื่นรวมถึงเรานะครับ สามารถลงดันทำภารกิจในสิ่งต่างๆ ร่วมกัน ได้นะครับผม ซึ่งในดิจิมอนนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับผม เราจะมีการเรียนเชิญปาร์ตี้นะครับ สูงสุดที่ 4 คนนี่ถ้าเกิดนะครับว่าเราอยากให้ดันง่ายขึ้น มีผู้ช่วยมีผู้เล่นนะครับ มาร่วมเล่นหรือเราอาจจะเล่นกับเพื่อนๆฝูงๆเรานะครับ เราก็สามารถทำการ invite หรือเชิญชวนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในเกมมาร่วมลงปาร์ตี้กับเราได้นะครับผม วิธีการชวน invite หรือเชิญชวนผู้เล่นอื่นนะครับ ให้มาร่วมทีมมาร่วมลงดันกับเรา เราสามารถทำด้วยกัน 2 วิธีนะครับใน Digimon Master นะ 1 เลยนะครับคือเราเห็นหน้าค่าตาผู้เล่น และเราคลิกที่ตัวละครเขานะครับ และไปคลิกขวาและกดชวนปาร์ตี้นะครับผมอันนี้คือวิธีการที่เราจะต้องพบปะกับผู้เล่นนั้นนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการเชิญชวนระยะไกล ซึ่งการเชิญชวนระยะไกลนะครับ มีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องวาร์ปไป map นั้นๆ หรือผู้เล่นบางคนนะครับทำกิจกรรมหรือทำอีเวนต์อะไรเล็กๆน้อยๆของเขาอยู่นะครับ เราสามารถเชิญชวนเขาไว้ก่อนได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับแบบที่ 2 เราจะมาขยายกันสักนิดหนึ่งนะครับผมโดยคำสั่งนะครับเชิญชวนผู้เล่นจากระยะไกลหรือระยะกลางหรือระยะใกล้ก็ได้นะครับ แบบเห็นหน้าแล้วก็ใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ โดยมันจะมีคำสั่งว่า slash แล้วก็ตามด้วยชวนหรือ invite นะครับ มีด้วยกัน 2 แบบนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนอกจะใช้ slash และ invite นะครับ แต่เซิร์ฟไทยก็สามารถใช้ได้นะเขามีคำสั่งเหมือนกัน อีกคำสั่งหนึ่งนะครับก็คือ slash ตามด้วยชวนนะครับ ตามด้วยชื่อผู้เล่น ไม่ใช่ชื่อดิจิมอนนะ ชื่อของผู้เล่นนะครับผม และถ้าเกิดว่ามันง่ายอะไรขนาดนั้นจะทำอะไรแค่นี้นะครับผมมันก็คงไม่มีคลิปนี้เกิดขึ้นมาแน่นอนครับ เพราะเราจะมาทำการ quick การเชิญชวนนะครับหรือ Quick Party นั่นแหละครับ โดยต้นกำเนิดนะครับที่เราจะต้องทำการเชิญชวนปาร์ตี้ครั้งหนึ่งหรือเชิญชวนให้ผู้เล่นวนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะทำการกดออกในดันนั้นๆนะ บางทีดันมีสิ่งอื่นที่เราจะต้องเคลียร์ก่อนจะออกจากตี้นะครับ 2 คือเราติดสถานะหรือติด debuff ของมอนหรือของดิจิมอนในดันนั้นๆนะครับ รวมถึง 3 นะครับ มันเป็นการออก และเราจะไปอยู่หน้าดันเลย คือมันไวกว่าการที่เราเดินไปที่ gate หรือที่ warp นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดออกจากปาร์ตี้ปุ๊บเราจะเด้งมาที่หน้าดัน เพราะฉะนั้นหลังจากออกจากปาร์ตี้เราก็ต้องเชิญปาร์ตี้ใหม่ ซึ่งการเชิญปาร์ตี้ใหม่ไวที่สุดนะ อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเป็นหัวของการเชิญชวนนะครับผม ข้อแรกนะครับเราจะต้องพิมพ์ slash ชวนหรือ invite นะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เสร็จแล้วนะครับตามด้วยชื่อของผู้เล่นทั้ง 3 ท่านที่เป็น ปาร์ตี้ที่จะสนใจลงดันหรือสนใจจะทำ quest อะไรกับเราก็แล้วแต่นะครับผมพิมพ์ไว้ในช่องแชทนะครับผมค้างไว้เลย โดยที่เวลาเราพิมพ์ช่องแชทลงไปนะครับ เจ้าตัวการพิมพ์ก่อนหน้านี้มันจะค้างไว้ตามลำดับนะครับ หลังจากที่เราออกมาหน้าดันปุ๊บ เรากด enter ตามด้วยลูกศรขึ้นนะครับ ก็จะเป็นชื่อคนที่เราเซตไว้นะครับ 1 2 และ 3 นะครับ โดยการเรากดขึ้นเพื่อหาชื่อคนนั้นๆเอา เป็นไง ง่ายไหมแค่นี้เราก็สามารถทำ Quick Party ได้แล้ว เพื่อที่เราจะลงดันแบบไวๆนะครับ กระชับฉับไว ประหยัด buff หลายๆอย่าง ซึ่งมันดีแต่ผมย้ำนะครับว่าบางดันเท่านั้นนะ โดยเฉพาะอย่างเช่นดันสี่สัตว์เทพ ดันเมกิเมราที่เขาทำการ Quick Party กัน เรามีวิชาติดตัวไว้เราก็สามารถไปขอพี่ครับผมสามารถทำตี้ได้ ขอผมลงด้วยได้ไหมเราไม่มี damage แต่เรามีความรู้นะครับ ก็ไปยื่นหมูยื่นแมวกันตามอัธยาศัยเลย แต่ที่ผมย้ำไปเมื่อสักครู่นะครับ มันมีบางดันที่มันไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งเราเดินเข้า warp ไวกว่า ก็คือข้อจำกัดนั้นนะครับ ก็คือดันเดวีมอนทั้งระดับทั่วไปและระดับยากนะครับ รวมถึงที่มีให้กดเคลื่อนย้ายพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยกดออกปาร์ตี้กันนี่แหละครับ ข้อจำกัดหลักๆของมันเลย รวมถึงอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดของการชวนระยะไกลนะครับ หรือการอินไว้ก็คือ ชื่อผู้เล่นคนไหนที่ยากเกินความสามารถผมเจอมากับตัวแล้ว เชิญ 10 รอบไม่ได้ ก็ต้องรบกวนเขานะครับ เป็นหัวปาร์ตี้แทนนะครับ หรือเป็นคนที่ทำตี้แทนนะครับผม และนี่คือทั้งหมดที่ผมมานำเสนอในวันนี้ วันนี้ผมก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมลงดันมังกรระดับยากนะครับ โดยที่มีผู้อุปการะคุณนะครับ เป็นคนในตี้ทั้ง 3-4 ท่านนะครับ ตั้งแต่คุณบู คุณเบม รวมถึงคุณหนึ่งนะครับ ผมมาเป็นหนูทดลองนะครับ ให้เราสามารถเห็นกันได้ว่า เอ้ย วิธีการชวนปาร์ตี้แบบไวแบบ quick แบบการทำตี้แบบไม่เป็นภาระนะครับทำยังไงนี่ยังไงก็กราบขอบพระคุณทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับผม และถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับเรา Tmillionaire ด้วย และคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมเปิดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่คลิปมาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับ เรามีสาระดีๆ เรามีความสนุกสนานเรามีกิจกรรมมากมายนะครับ มาแจ้งมาส่งมอบให้ทุกท่านนะครับ ทุกๆสัปดาห์เลยยังไง ถ้าเปิดกระดิ่งไว้ก็ฝากมากดไลค์มากดคอมเมนต์ไว้ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ผมคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม บ๊ายบาย